สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future ค่ะ วันนี้นะคะ ราคาทองคำก็มีแนวโน้มจะอ่อนตัวลงมานะคะ หลังจากที่เปิดตลาดในวันนี้อยู่ที่บริเวณ 1,712.21 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ราคาเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณ 1,696 ถึง 1,713 นะคะ ราคาทองคำค่ะอ่อนตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ตามสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆที่ต่างปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากที่จีนประกาศปรับเป้าหมาย GDP รายปีที่ต่ำสุดในรอบ 8 ปีนะคะ ประกอบกับความไม่แน่นอนในปัญหาหนี้ในยุโรปนะคะ และนักลงทุนยังกำลังรอผลเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนพันธบัตรของกรีซในวันที่ 8 ค่ะ ซึ่งไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆนะคะ มาสนับสนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น ก็ทำให้ราคาทองคำนะคะ จากที่อ่อนค่าลงมาก็อ่อนค่าลงไปได้อีกนะคะสำหรับในเย็นวันนี้นะคะ มียอดสั่งซื้อของโรงงานเดือนมกราคม และดัชนีภาคบริการเดือนกุมภาพันธ์ประกาศออกมาค่ะ เราลองมาดูกราฟทางเทคนิคดูบ้างนะคะ จะเห็นว่าในราย 240 นาทีนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่หลุดบริเวณ 1,700 นะคะ ซึ่งเป็นบริเวณที่สามารถรับได้มาตลอดนะคะ หลังจากที่หลุดบริเวณ 1,700 เรามีรับถัดไปที่บริเวณ 1,692 นะคะ ซึ่งอยู่ในช่วง downtrend line นะคะ ที่เคยผ่านพ้นขึ้นมานะคะ ในช่วงนี้ก็เลยกลายเป็นรับสำคัญได้ค่ะ ซึ่งหากราคาทองคำไม่หลุดบริเวณดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถ rebound กลับขึ้นไปได้ค่ะ แต่ถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวก็รับที่ 1,680 อีกครั้งหนึ่งนะคะ หากเราลองมาดูในรายวันนะคะ จะเห็นว่าราคาทองคำหลังจากที่มีการปรับตัวลดลงมากว่า100เหรียญนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการ rebound กลับขึ้นไป แต่ก็มีการอ่อนตัวลงมาเรื่อยๆค่ะ ซึ่งหากถ้าหลุดบริเวณ low เดิมที่ 1688 นะคะ ก็จะลงมาได้อีกที่บริเวณ 1,650 หรือ 1,656 นี่เองนะคะ ก็ต้องจับตาดูนะคะ ว่าราคาทองคำนะคะ จะสามารถอ่อนค่าลงมาได้ที่ระดับใดค่ะ ซึ่งในเย็นวันนี้นะคะ เราให้แนวรับที่บริเวณ 1,680 และแนวต้านที่บริเวณ 1,700 1,725 นะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะ ก็ให้ trading ในกรอบก่อนนะคะ ที่บริเวณ 1,680 นะคะ ถึงบริเวณ 1,700 และให้ stop loss นะคะ ที่บริเวณ 1,680 ค่ะ เนื่องจากอาจจะหลุดไปถึงบริเวณ 1,650 ได้นะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้นะคะ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ